สวัสดี ท่านที่เคารพครับกับผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ตรงกับวันครู คนไหน ทุกๆคนมีครูทั้งนั้นนะครับ ครูคนแรก ก็คือคุณแม่และคุณพ่อของเรา ต่อมาก็เป็นครูที่สอนระดับอนุบาลประถมมัธยม และอุดมศึกษาปริญญาตรีโทเอก ครูต้องมี คุณภาพ เป็นแบบอย่างให้แก่ลูกศิษย์ได้นะครับ ผมยังถือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทย เราเคารพครูเหมือนคุณพ่อคุณแม่ ครูเหมือนพ่อคนที่สองแม่คนที่สอง เรามีความผูกพันสัมพันธ์กัน แต่แน่นอนครับยุคสมัยเทคโนโลยีมันพัฒนาไปเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์จำเป็นต้องเข้าใจ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ ให้ทันท่วงทีนำมาใช้ กับการเรียนการสอนของครูบาอาจารย์ ให้เข้ากับยุคให้กับเข้ากับสมัย เนื้อหาการสอนของครูบาอาจารย์ จะต้อง มีความเข้าใจที่ถ่องแท้ เพราะว่าเด็กทุกวันนี้เขามีความเข้าใจศึกษาโดยเฉพาะเรื่องประวัติศาสตร์ เนี่ย เราถูกปกปิดมาหลายสิ่งหลายประการ เด็กทุกวันนี้เขาค้นพบได้เองว่าสังคมที่จะได้รับการพัฒนาไปสู่ความเจริญจะต้องเป็นสังคมที่พร้อมด้วยความรู้ความเข้าใจ สิทธิเสรีภาพของลูกหลานนักเรียนนักศึกษาจำเป็นต้องมี ไม่ใช่อยู่ในระเบียบของสังคมทาส สั่งชี้หันซ้ายหันขวาหันแบบเดิมก็คงจะไม่ได้การศึกษาของประเทศไทยจะต้องพัฒนาไปตามยุคตามสมัยดังกล่าวครับหัวดำออกก้อนหัวดอนน้ำก้น เป็นภาษิตอีสานที่พูดจากันมาหลายพันปีแล้ว แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ต้องมีความเข้าใจกันว่า ประเพณีหรือชาติบ้านเมืองของเราจะต้องมีการพัฒนาไปพร้อมๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาของระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเหมาะสมกับประเทศไทยครับสิ่งไหนที่ล้าหลังสิ่งไหนที่ตามไม่ทันระบอบประชาธิปไตย สิ่งนั้นก็จะ หมดคุณค่า หมดความศรัทธาจากพี่น้องประชาชนจากนักเรียนนักศึกษาเองผมจึงขออนุญาตอำนวยอวยพรให้ครูบาอาจารย์ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีครอบครัวที่ อบอุ่นนะครับมี เป็นอาชีพที่ครูบาอาจารย์จะต้อง ได้รับความเคารพนับถืออยู่แล้วขอให้คุณครูทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ